ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามบรรยากาศการเกาะติดการรับสมัครสวในพื้นที่จังหวัดภาคใต้นะคะ เริ่มต้นกันในพื้นที่ของจังหวัดยะลาค่ะ บรรยากาศรับสมัครนั้นไม่คึกคักค่ะ โดยผู้สมัครคนแรกนะคะ ก็ได้ตบเท้าเข้ามาในพื้นที่รับสมัครในห้วงเวลา 9:09 น.ค่ะ บรรยากาศวันแรกของการเปิดรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาในเขตอำเภอเมืองยะลา ซึ่งใช้หอประชุมพัฒนารัฐชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอเมืองยะลา เป็นสถานที่รับสมัครค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่อส.เมืองยะลาค่ะ ได้มีการตรวจสอบยานพาหนะที่เข้าออกอย่างเข้มงวด ส่วนบริเวณสถานที่ในการรับสมัครก็มีเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในการรับสมัครเลือกสวนำเอกสารต่างๆ มาจัดเตรียมพร้อมนะคะ รวมไปถึงนั่งประจำโต๊ะ รวมถึงการลงทะเบียนแจกบัตรคิวด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ การตรวจเอกสารเจ้าหน้าที่ก็ใช้ความรัดกุมนะคะ การบันทึกข้อมูลต่างๆ ซึ่งมีการจัดวางเก้าอี้ให้ผู้สมัครได้นั่งรอค่ะ โดยมีคณะผู้ตรวจได้มาเฝ้าสังเกตการณ์และคอยสอดส่องการดำเนินการรับสมัครสวให้เป็นไปตามระเบียบค่ะ ทั้งนี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่จากสำนักงานกกต.ยะลาก็ได้มีการคอยกำชับดูแลให้คำแนะนำกับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ดำเนินการรับสมัครสวในครั้งนี้ในพื้นที่จังหวัดยะลาอีกด้วยค่ะ
ค่ะโดยเมื่อถึงเวลารับสมัครนะคะเวลา 8:30 น.ปรากฏว่าไม่พบผู้มาลงสมัครแต่อย่างใดค่ะจนถึงเวลา 9 นาฬิกานะคะมีว่าที่ผู้สมัคร1รายเข้ามาสอบถามการเตรียมเอกสารเท่านั้นโดยจะมาลงสมัครในวันพรุ่งนี้ค่ะและจากข้อมูลของกกต.ยะลาพบว่าการลงสมัครนะคะจะไม่มีลำดับที่จะใช้การเรียงตามอักษรตามชื่อของผู้สมัครทำให้ผู้สมัครมีเวลาไม่รีบร้อนในการที่จะมาลงสมัครวันแรกเพื่อที่จะเอาลำดับที่ค่ะคาดว่าจะมีผู้สมัครทยอยเดินทางมาสมัครในห้วงวันเวลาที่เปิดให้มีการลงสมัครสวในขณะที่วันนี้นะคะจังหวัดยะลาของเราค่ะก็เปิดให้ผู้ที่สนใจยื่นใบสมัครสวด้วยตนเองณที่ว่าการอำเภอทั้ง8อำเภอพร้อมกันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ไปจนถึง 16:30 น.หลังจากได้มีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าเลือกสวนะคะพ.ศ. 2567 ซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษาและมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2567 ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะก็ได้กำหนดวันรับสมัครสวตั้งแต่วันที่ 20 ไปจนถึงวันที่ 24 พฤษภาคม 2567 เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ณ สถานที่ที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งระดับอำเภอกำหนดไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะแล้วก็กำหนดวันเลือกสวระดับอำเภอในวันที่ 9 มิถุนายน 2567 ระดับจังหวัดในวันที่ 16 มิถุนายน 2567 และระดับประเทศค่ะคือวันที่ 26 มิถุนายน 2567
ขณะเดียวกันค่ะไปดูบรรยากาศที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลากันหน่อยค่ะ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเบตงเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะคะ เตรียมพร้อมในเรื่องของสถานที่จุดลงทะเบียน จุดตรวจสอบเอกสาร โต๊ะรับสมัครบันทึกข้อมูล และจุดชำระค่าธรรมเนียมการออกใบรับสมัครค่ะป้ายประชาสัมพันธ์ และเทปพลาสติกกั้นเขตการรับสมัครโดยเจ้าหน้าที่คาดว่า ในช่วงวันสมัครตลอดทั้ง 5 วันระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 พฤษภาคมนี้จะมีผู้สมัครเพิ่มขึ้นสำหรับการมารับแบบฟอร์มเอกสารการสมัครสมาชิกวุฒิสภา 2567 ในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานั้นค่ะมียอดสะสมจนถึงวันที่ 19 พฤษภาคม 2567 มีผู้มารับเอกสารเพียงแค่ 4 คนเท่านั้นค่ะ